งานที่หนองพอกร้อยเอ็ดพอดีก็เลยมาแวะนะครับผมดูโกดังดู ที่สต็อกสินค้านะครับผมด้านหลังคือบริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำกัดนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมาดูพื้นที่นี้พื้นที่นี้ผมก็ได้ทำการซื้อไว้เมื่อหลายปีก่อนครับ 2-3 ปีก่อน เป็นเงินที่ขายกาแฟโกโก้สินค้าที่เป็นแบรนด์ผมเองโดยตรงนะครับผมก็ซื้อไว้หมองนี้มันประมาณ10กว่าไร่ครับ10กว่าไร่ซื้อไว้10กว่าไร่ที่เป็นชื่อผมเองนะครับตอนนี้คือตั้งใจซื้อให้ตัวเองเพราะว่าตัวเองต้องตั้งโกดังอยู่นี่แล้วข้างหลังก็ อันนี้เป็นลานแบบว่าเวลาแต่ก่อนอะแต่ก่อนผมแบบว่า ถมไว้ ถมหมดเยอะมาก 6-7 แสน เพื่อที่จะเอาไว้เปิดวงนะครับพี่น้องแล้วต่อไปนี้ก็จะอ้อมรั้วปิดไว้นะครับมิดชิด เพราะว่าปีหน้าเดี๋ยวผมจะมาฉลองผมฉลองโกดังทุกปีผมจ้างหมอลำมาลงทุกปีให้คนดูฟรี อันนั้นก็ห้องน้ำนี่ห้องน้ำผมก็ทำไว้ให้คนมาใช้ฟรีเห็นไหม ห้องน้ำก็ให้คนมาใส่ฟรี ข้างหลังก็จะเป็นเรือนรับรอง สำหรับเวลาหมอลำมาเวลาแขกไปแล้วมากกับนอนนี่พี่น้องหมอลำตั้งปุ๊บก็มีเรือนรับรอง2ห้องในตั้งทาง อันนี้จะเป็นบริเวณโกดังเก็บสินค้าสต็อกแคบหมูเนี่ยมันนี้ก็มาดูแคบหมูเนี่ยเห็นไหม แคบหมูพี่บ้านฟินแลนด์เนี่ย
เจ็บกับบ่ท่าน
เอบอท่านดีพี่น้องขายไว้ท่าน ขายดีแห้ง ขายดีจริงๆขายดีแบบเหมือนเทน้ำเทท่า เพราะว่าเราวันนี้มาแวะ บ้านแล้วก็มาดู เนี่ยครับแคบหมูเรา อันนี้พอดีเสียวกลับไปกินน้ำมันกินหลายอะไรเพราะพ่อลูกค้า แล้วพี่นม
แม่นครับ
ทอดยังไงทำไมทอดขี้หลายจังได้วันละ100 กระปุก200 กระปุก เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลัง ผมซื้อไว้ฮอดพี่น้องซื้อไว้ฮอดโอ้ยมองเกือบฮอดกอไผ่หมดละ10 กว่าไร่14 13 ไร่ไหมจำไม่ได้กี่ไร่วะ
ถ้าค่าสูงกับค่าที่เนี่ยได้แพงกว่ากัน
สูสีกัน
เลิกมาคักเนี่ย
ถ้าอยากรู้ว่าลึกไม่ลึกอ่ะพี่น้องให้เบิ้งข้างล่างนี่
4 เมตรกว่าผมถึง
ผมทีซีเนียนไม่ธรรมดาดิ ผมสากับว่าทัว เรื่องไทยนี่เสียดายเสียดายเว้ย
เนาะ
ก็กลับ
จักแสนนี่ครับ13หรือ4
เกือบ3 4 ไปแล้ว
คุณนะ
เอาดินสุดตัวนี้
มันนี่มันเป็นหัวเป็นพวงมันเลยทะลุลงไป ต้องมาอัด
เอฟซีให้บอกว่าไปเราไม่ยกไปยกไปใส่มันดิปู
ได้ยินว่าอยู่ยกไปขอนแก่นพะนะแล้วอุดร
ขยันปู
สิไปว่างไว้ใส่
ยกไปนี่ก็ยกได้อยู่แต่ว่าต้องไปลาดปูนไหม
สิยกไปว่างไว้ใส่ เพื่อหมายคือเดียวไปว่างไว้ใส่กันนะ
เอาอยู่ดอกมันมีหมองไว้อยู่ในข้างหลังบ้าน้
โอ คือ
มันสีนี่แหม่
ถืกฝน
แม่มันเริ่มเป็นฝุ่นเลยเนี่ยมัน
ข้างในก็เป็นฝุ่นอยู่ แต่เสียดาย
300,000บ้านได้อยู่จังเถื่อนพี่น้อง400,000เนี่ย
จริงๆว่าหมายเหตุไปให้ FC หรือไผ่อยู่
ก็เฮ็ดใบจากของอยู่นี่แหละย่ามพักผ่อนย่ามเอียงแบบว่าเขียดไปให้มากบัดเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวจะยกไปอุดรพี่น้องสองลังก็จะยกไปรับยกบนสุลังนี่แหละ
ล่าสุดมีคนถามหาไอ้หิวเด้อไอ้หิวยังไหนมาสิ
เขา เดี๋ยวจะมารับแล้ววันอื่นนี่แหละ
ใช่ไหม ก็คือมีเจ้าของแล้ว
อันนี้เดี๋ยวจะมามีลูกค้าจะมาดูเขาจะมาสื่อ
เมื่อลืนโอพอดีไทยเอ็มวีเสร็จกลับมาคุยกับเพื่อนพอดี
เขาจะมาสื่อ
เอาเบอร์เข้าไปแล้วไปนะครับ
เอาเคาน์เตอร์มันก็เปิดราคาไปหมด
อะไรครับ
เคาน์เตอร์มันเปิดหมด
แมนเขาระบายอากาศ
ฝนมันจะลงไหมล่ะ
ปิดได้
ปิดลงไป
หมุนเลยครับนะหมุนอยู่มองเรื่องๆนะครับบอสอ่ะ บอสนั่นเนี่ย
จะให้เราไม่มาเป็น
โอเค
อันนี้ก็รุดออกทีอันนี้มันรุดออก
เอาเขาจะเอาเบอร์ไปอะไรเป็นบอ เอาไว้อยู่เพื่อนไว้ครับทุกมุนมีเบอร์อยู่แอร์อยู่คุณ
อ๋อ เอาแอร์ไว้ก่อนเนาะ
ก็จะมีเบอร์อะไรเป็นบอ
ยังเดี๋ยวจะเอาเบอร์ให้เขาเจ้า
โอเค พอดีไทยเอ็มพีแล้ว
อันนี้ก็ข้อบอกยังให้มาย่างดีเลย
แต่เสียดายเขาถามหามันอยู่นี่
แต่ว่าโก่งนี่ที่เสียดายใช่ปะ
หาแนวอื่นมาเลี้ยง
เฮ็ดไม่ บ่เฮ็ดไม่กับ เอาไปน้ำกับสีโพดโพยกไปที่หลักหนักไปเนาะ
ไก่
น้องหิวก็เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็จะมารับแล้วนะครับผมไซบีเรียนฮัสกี้ เดี๋ยวเดือนไทยนี่จะติดต่อให้เขามายกกับอุดรด้วย เดือนไทยยกกับอุดร งดดราม่านะครับเพราะว่าเป็นซื้อดินเป็นซื้อควายเป็นที่ดินของควายพี่น้อง ทำไปทุกอย่างนะวางแผนไว้หมดทุกอย่างเลยเวลา วางแผนไว้เวลาเปิดวงคอยถมที่ไว้เนี่ยเปิดวงกับเปิดยุนีเปิดได้ปีเดียวซ้ำ เปิดได้ปีเดียว ห้องน้ำก็ญี่ปุ่นพี่น้องผลห้องน้ำห้องครัวไม่เปิดดิ ห้องน้ำทำไว้ห้องน้ำฟรีตรงนู้นห้องครัวก็ ตรงนี้ ทำไว้หมดทุกอย่างเนี่ยอยากรู้ว่าดินมันผมถมสูงเท่าไหร่ดูสิ 3-4 เมตรนะ ถ้าตกลงไปข้อหักเลย นั่นแหละพี่น้อง เขาลงข้างไหนเขาลงข้างเก่าตัวนั้น
ข้างถึงอะไรครับ
ก็เลยแบกแคบหมูยาง
<laughs> ว่างมาได้มันจีเสีย
โยก โยกปีรอบนึงก็ได้อยู่ดอกมันเป็นยังดอกเขา
โอ้แต่ขายง่ายแพงเถอะเด้อคอยบอกให้ก่อนเด้อ
30,000 40,000เดียว รถคันหนึ่ง
แต่อย่างรถเทียนจางมันอยู่ว่านก็โอ้โห